สวัสดีครับพ่อพี่น้องนะครับวันนี้ผม Tong Biotec นะครับนะพาพี่น้องมาเบิ่งงัวงามนะครับอยู่วิเชียรฟาร์มครับนะ
ลูก
จังหวัดสิงห์บุรี นะตัวนี้เป็นลูกของ มาริโอนะครับนะพี่น้องครับนะมาริโอนะครับ
มา
ดมนี่
เอาหน้าปัก
แต่เดี๋ยวต้องโชว์หู อ๋อตัว
โอ้โหโอ้โห
หูสุดๆเลยตัวนี้นะหูดีครับพี่น้องครับ
ดูเนี่ยลูก
นะครับนะอาจารย์นะครับอาจารย์วิเชียรผลทับทิมครับนะเจ้าของฟาร์มนะครับนะอาจารย์ครับตัวนี้มีชื่อยังครับตัวน้อย
ชื่ออะไรพี่อุ๊ดชื่ออะไร
มีชื่อยังครับ
ชื่อมาวินว่าจะชื่อมาวินเนี่ย
มาวิน
ชื่อมาวินโอ้นะซื้อดีครับพี่น้องครับนะมาวินนะครับนะหนูน้อยมาวินครับพี่น้องครับตัวนี้เกิดได้กี่วันแล้วครับ
ชื่อมาวิน 19 วัน 19 วันวันนี้แหละ
อ๋อ19 มือครับพี่น้องครับเป็นงัวแดงบ่มีลายเลยเนาะอาจารย์นะครับ
ไม่มีเลยสักจุดนะ
บ่มีลายเลยครับแล้วก็เป็นงัวที่โอกาสโตดีครับสำหรับงัวน้อยนะออกแค่ 19 มือนะ
หูหยิก หูหยิก
ครับหูไหล แม่เขานี่เป็น ลูก
แดงบ้านสิงห์
แดงบ้านสิงห์ครับพี่น้องครับนะสุดยอด
หูไอ้เขาหยิกสวยมาก
นะเขาหยิกสวยเลย โอ้ครับ เขาเป็นวงนะครับพี่น้องครับนะเขาเป็นวงเลยครับนะลูกเขานี่การโตดีครับเป็นงัวแดงที่บ่มีลายเลยครับนะมาวินครับพี่น้องครับ
เป็นวงเป็นวง เหยียบ
หนูน้อยมาวิน
19 วัน
ครับ นะ19 วัน โบทดีเลยนะฮะโบทลึกเลย
โบสลึกมาก
โบทลึกมากนะพี่น้องครับ จัดต้องจัดหูลากออกมา สายหูเรารู้กัน หนูน้อยมาวินเนี่ย ครับ
เราไป
สุดยอดสุดยอด แม่ไม่ให้ป่ะครับ แม่ดูไหมฮะ
ติดกินก็เอามาใหม่มันเพิ่งมา
ติดกินก็นั่นแหละเนาะ เอามา หนูน้อยมาวิน
ไอ้จุดหมึก ไอ้จุดหมึกไปงั้น
ต้องกอดเลยหูมาฝั่งนี้อย่างเดียวเลย
เจ้าแต่ละคนการสน ดูดิตรงนี้ดิตรงนี้ดินี่
หัวจะได้รูปสวยๆนี่ นะฮะ
เดี๋ยว ยืนได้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  มามา
ดื้อแต่พี่น้องครับ
มาเร็วเร็วเร็ว
นะดูเดินมาอู้ยสุดยอดอันนี้นะครับนี่นะครับ
เก๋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  ดูหน่อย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 ลูกดูหน่อย
ปลาเกียว
ดูหน่อยดูหน่อย ดูหน่อยดูหน่อย
ไอ้ไม่ใช่ดิชื่ออะไรนะ
มาวิน
มาวิน อู้หูหลายขนาดเลยครับ
บอกกะให้เจ้าของไม่ชื่อเองอ่ะ นี่หัดยืนท่าแอคหน่อยแอคท่าประกวดหน่อย
ท่านี้แหละนะครับ พี่น้องครับอันนี้ มาวินนะครับนะเป็นลูกของมาริโอนะครับนะแม่เป็นลูกของ แดงบ้านสิงห์เนาะ
แดงแม่นสิง
แดงบ้านสิงห์ครับพี่น้องครับนะ
นี่
โอ้ยกดีพอนี้เนี่ย เบิ่งครับพี่น้องครับนะหนูน้อยมาวินครับนะลูกมาริโอครับนะ ตัวนี้หูหลายครับเป็นงัวที่หูหลาย นะครับเป็นงัวที่แดงแล้วก็บ่มีลายเลยอายุเพิ่ง19มือครับนะ อายุ19มือสุดยอดเลยตัวนี้
ลายทิ้งดิ่งเท่ากันเปียบ
ครับนะ ก้อยดีแล้วเนาะแทง
ก้อยเท่ากันเลยไม่มีบิดมีอะไร
ก้อยเท่ากัน น่าติดตามครับนะมาวินครับพี่น้องครับนะจำซื้อนี่ไปเลยครับนะเป็นงัว
มันได้ 19 วัน
ลูกมาริโอฮะแดงบ่มีลายตัวนี้นะฮะการโตดีสำหรับงัวน้อยนะครับ การโตดีเลยหนูน้อยมาวินครับ ก่อนนะพี่น้องครับ สวยสวยมากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวแม่เขาเดี๋ยวหันไปเบิ้งกันนะแม่เขาตัวนี้นะครับนะ ลูกของแดงบานสิงห์ครับนะ เขาสุดยอดครับนะดังดีครับแม่เขานะสันดังสั่งมาเกิดครับ ดังดีเลยนะครับเป็นงัวดังดีเลย นะเขามาก็มาริโอออกมาเป็นตัวนี้ครับ เบิ้งครับหูหลากดินหลากหญ้าพี่น้องครับนะ เฮ้ยนิ่งแล้วนะ นะ มาวินนะ19 วัน สุดยอดเดี๋ยวเอาฝั่งนี้เอานี้เอาหน้าทางผมหน่อย หันมาหน่อย ก็จะได้ภาพแล้วก็คลิปสวยๆแล้วก็ภาพงามๆพี่น้องครับมันลำบากอยู่ดิ <laughs> เอาอันนี้เอาได้เลยตั้งมาหน้าฝั่งผมนี่ต้องผลักมาเลย นี่แหละโอเคครับเกาไว้ทีนี้ <laughs> ได้นิ่งไว้ครับพี่น้อง หนูน้อยมาวิน
มานี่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 หันมานี่
ใบดีขนาดครับ สุดยอดครับ ใบดีสีใช่ครับตัวนี้ครับ สวยครับสวยมากนะ สวยมากครับหนูน้อยมาวิน เบิ้งตัวอื่นครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องตามหยุดโลกครับนะ โอเคครับพี่น้องครับนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องครับนะสำหรับนะ สายหูอินดูบราซิลนะครับมีงูงานสายผมกสิกับเซรินนะไปทายไม่พี่ให้น้องเบิ้ง นะครับนะสำหรับมื้อนี้ก็ พบกันสนิทก่อนนะครับสวัสดีครับ